สวัสดีครับผมบก.วิเชษฐ์นะครับจากนิตยสารนักเลงรถภาคเหนือนะครับตอนนี้ผมอยู่กับนี่ครับ Ford Ranger 3.2 แต่งดุโหดยกสูงบึก มาดูเจ้าของกันครับ วันนี้ผมเจอกับเจ้าของ รถคันนี้นะครับคุณอะไรครับ
ณัฐวดีเอเจค่ะ
ชื่อเล่น
อานะค่ะ
อะไรนะ
อานะเอเจค่ะ
อานะเอเจนะครับ เดี๋ยว ทำไมถึงแต่งรถดุเดือดขนาดนี้ครับเพราะอะไรครับ
คือ ต้องมีที่มาที่ไป เพราะว่าเราทำงานอยู่ในวงการล้อออฟโรดอะนะคะ
ครับ
เราเป็นเซลล์เราก็ขับรถขึ้นลงเป็นประจำก่อนหน้านี้จริงๆเป็นสายซิ่งค่ะ แต่พอวันหนึ่งเรามาเห็นในกลุ่มของทางออฟโรดเขาแต่งกัน เราคิดว่าเอ้ยเราก็อยู่ในวงการแม็กออฟโรด KMC Fuel เราควรจะใช้อ่ะ เพราะว่าเราเองก็จะได้บอกต่อกับผู้ใช้ได้ว่าเอ้ยมันดีจริงไหมหรือมันไม่ดียังไง เพราะถ้าเราไม่เคยใช้เราก็ไม่สามารถที่จะ เหมือนกับ present สินค้าเราได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะอีกทีคุณอานะ
ค่ะอานะนะคะในนามของบริษัท AJ Automotive ค่ะ
อ่ะโอเคสเต็ปคันนี้นี่แต่งอะไรไปบ้างของเดิมนี่เป็น Ford Ranger 3.2
ใช่ค่ะ 3.2 เป็นเดิมๆ
เป็นเดิมๆ
X
4x4
4x4 XLT ธรรมดาเนี่ยนะ
เดี๋ยวคันนี้ซื้อมาเป็น 4x4 นะ
ใช่ค่ะ 4x4
ทำไมไม่ซื้อรถกงรถเก๋ง
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า คือก่อนหน้านี้ก็เป็นสายซิ่ง เพราะว่าทำวงการ
สายซิ่งนี้มันเป็นสายอะไรเนี่ยสาย
รถเตี้ยโหลดค่ะ บอกเลยว่าขับซีวิกมาก่อนแต่งโหลดแต่งโหลดค่ะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ยเรามองเห็นในเรื่องของกลุ่มรถออฟโรดเพราะว่ามันมีวิกฤตน้ำท่วมนะต้องบอกก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มเห็นคนมาขับเรื่องออฟโรดแล้วโดยบริษัทเองอะค่ะก็ได้นำสินค้าในแบรนด์
อ่า 54 อ่า
Fuel กับ KMC เข้ามา ซึ่งมันเป็นล้อเกี่ยวกับการกับพวกออฟโรดโดยตรงนะคะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็ได้มารู้จักกับทางพี่นาร้าน VIP อะค่ะ แกก็แนะนำบอกว่า
อ่า
เอ้ยจริง ๆ เราเดินทางไกลเราขึ้นเหนือ ขึ้นทุกเดือนค่ะ ขึ้นทุกเดือน แกก็เลยบอกว่าเอางี้นะ น่าจะเปลี่ยนรถนะ เพราะว่าหนึ่งด้วยความว่าได้ไปเที่ยวกับพี่นันนะคะได้ออกทริปสันปะเกียะแล้วรู้สึกประทับใจมาก คือรถเราขึ้นไม่ได้ แล้วใจก็คือชอบที่จะไปบริจาคของให้น้อง พี่นันเขาก็เลยว่า จริง ๆ แล้วน่าจะนะคะ ลองกลับมาเล่นตรงนี้ดู ก็เลยตัดสินใจปรึกษาพี่นันว่า ยังไงดีจะเอาเป็น Wildtrak ดีหรือ3,200ดี หรือเครื่องเท่าไหร่ดีพี่นันแนะนำมาว่า ถ้าจะเล่นแล้วก็เอาเป็นเครื่อง3,200เพราะถ้าคิดจะออกทริปใช่จะออกทริปก็
ท็อปเลย ท็อปเลยท็อปเลย
เอาเครื่องให้เต็มที่ไปเลยค่ะ แล้วก็แนะนำให้เป็น4x4ไว้เผื่อเป็นผู้หญิง
ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นก็ยังช่วยตัวเองได้เบื้องต้นก่อน
ก็เปลี่ยนจากสายโหลดเตี้ยมาเป็น
ใช่
สายสูง
เปลี่ยนเลยค่ะ
ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วคันนี้นี่มาก็ของเดิมนี่มาก็คือยังเดิมๆอยู่
เดิมๆป้ายแดงมาเลยค่ะพอเป็นเดิมๆป้ายแดงปุ๊บก็เริ่มแต่งจากช่วงบนอยู่ไปต่อพวกกันชนหน้า
ครับ
roll bar กันชนท้ายเพราะว่ารอล้อตัวเนี้ยเข้ามาค่ะ
กำจนหน้า อ๋อครับอ่ะ
คือรอล้อตัวเนี้ยนานมาก
งั้น present ล้ออ่ะนั่งย่อหน่อยล้อตัวนี้เป็นอะไร
ค่ะ ล้อตัวนี้เป็นล้อ XD นะคะ KMC 829 ค่ะ ตัวนี้เป็นล้อใช่ค่ะ
KMC
เป็นตระกูลของ KMC นะคะ
829
เป็นล้อ XD
829นี่คือตัวเลขอะไรครับ
829 เป็นรหัสนะคะ เพราะว่า XD เรามีหลายซีรีส์คือจริง
เป็นรหัส ครับ
ๆ แล้ว XD เราดังมาตั้งแต่ XD 127 แล้ว ในตลาดออฟโรดจะรู้จักกันดีหากันยากมากตัวนี้ แต่พอดีตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของ offset ด้วยอะค่ะ เขาจะมาเล่นในเรื่องของสี เราจะมีข้อแตกต่างคือล้อเราจะเป็นล้อสี machine แล้วเป็น tint คือเราเล่นสีค่ะตรงช่วงด้านหน้าเนี่ยนะคะพอเวลามันโดนแสงมันจะมีมิติค่ะ แล้วก็เรื่องของ offset ด้วยค่ะ
อืม
คือ KMC เนี่ยเขาจะดุ ในเรื่องของ offset ลึกเริ่มจาก-18 ขึ้นไปค่ะ จนถึง 76 เลยค่ะ
ครับตัวนี้นี่ที่ใส่นี่
ที่ใส่อยู่เป็น 120 นิ้ว offset 24 นะคะ
20 นิ้ว ครับ
ค่ะ แล้วก็ประ
ออฟเซ็ต 24
กบยาง KENDA ซึ่งเป็นแบรนด์ของทางเรานำเข้าเองค่ะ
ยาง KENDA นี่มันมาจากประเทศไหนครับยังไงฮะ
KENDA เนี่ยจริงๆแล้วบอกเลยหลักๆเขาก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นยางที่ผลิตในจีน แต่ในกลุ่มของออฟโรดเนี่ยฐานผลิตของเขาจะอยู่ที่ไต้หวันค่ะ
ครับ
เป็นกลุ่มของไต้หวันเราแยกออกมาค่ะ ทางเรียบจะเป็น จีน แต่ถ้าเป็นกลุ่มออฟโรดเราจะเอามาทางไต้หวัน เพราะว่าเขาส่งไปทางอเมริกาทาง USA อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีมาตรฐานรับรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอันนี้เป็นลักษณะของยาง all terrain นะ ครับ AT นะครับ
All terrain ค่ะใช
มาดูนะครับนี่
่ ใช่ค่ะ
นิ้วชี้ใส่ไปได้เลยนะครับ
อันนี้ค่า treadwear อยู่ที่ 660 ผ้าใบ 10 ชั้นค่ะ ผ้าใบ 10 ชั้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้ลอง test ขับดูแล้วก็เสียงค่อนข้างจะเงียบบอกเลย
ครับ
ค่อนข้างจะเงียบ
คันนี้ก็คือขับเองเลย
ขับเองค่ะใช้เอง
วิ่งทางไกล
กรุงเทพถึงเชียงรายเชียงใหม่พะเยาคือเดินทางทุกจังหวัดที่เป็นของเชียงใหม่อะค่ะ
โอ้เห็นคันนี้
แล้วขึ้นลงทุกเดือน
อย่าไปคิดว่าผู้ชายขับนะครับผู้หญิงขับนะครับนี่มาดู
ผู้หญิงใส่ส้นสูงนะคะ
ผู้หญิงใส่ส้นสูงด้วยนี่วันนี้ใส่ผ้าใบนี่
<laughs> ไม่ส้นสูงอยู่บนรถค่ะ
นี่ lady เห็นบอกจะไปติดอะไรนะคิตตี้เหรอเอาจริงอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะหวานไปไหมอ่ะ <laughs>
อันนี้แต่งอย่างดุเลยนะครับนี่นะครับ
ค่ะ
รอบคันเป็นลักษณะแบบนี้นะปกติก็เดินทางอย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ เดินทางทุกเดือนเพราะว่าโดยลูกค้าเราอ่ะดูแลลูกค้าในส่วนของภาคเหนือทั้งหมดนะคะ ดูแลตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นมาเป็นพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่น่านเชียงรายและเชียงใหม่จนถึงลำปางลำพูนเลยค่ะ นี่คือลูกค้าที่ดูแลทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกเดือนจะต้องเดินทางขึ้นมาเจอลูกค้าอย่างน้อยก็ต้องมี15วันทริปอยู่บนเหนือหมดเลย
โอ้โห ครับ
เราต้องเดินทางอย่างนี้ทุกเดือน
ครับโอ้โหนับเป็นสาวแกร่งนะครับผมก็เพิ่ง
ทุกเดือนจริงๆก็เราทำงานอยู่กับกลุ่มออฟโรดนะคะ
นะผมเพิ่งเห็นนะครับนี่คือเนี่ยสาวแกร่งทางด้านออฟโรดนะครับตรงนี้นะ
ค่ะ
อันนี้คุณนันเจ้าของ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หน่อยคุณนันครับเชิญหน่อยครับ คันนี้มาแต่งอะไรบ้างไหนคุณนันลองสรุปอีกทีนี่อ่ะเดี๋ยวเชิญใกล้ๆกันหน่อย
กันชนหน้า ครับผมกันชนหน้า Open End ครับผม ยก 2 นิ้วโดยชุดยกของ Option 4 Wheel พร้อมปีกนก Option 4 Wheel แล้วก็ล้อ KENDA All Terrain 305 55 20 แม็กของ KMC XD 832 829 อ๋อ XD 829 Offset -24 ครับผม
829ไม่ใช่หวยนะฮะ รหัส
แล้วก็ บันไดข้าง Open End Roll bar Open End
โอเค body part ด้านนอกความแกร่งก็คือ Open End หมด
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ Open End ทั้งเซ็ตครับผม
ครับครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของผู้หญิงคนนี้นะครับนี่นะท่านใดถ้าเห็นนะครับเดี๋ยวดูป้ายทะเบียนนะฮะอย่าคิดว่าผู้ชาย ขับนะครับ นะฮะก็ผ่านๆไปเลยนะฮะ เพราะเขาพร้อมที่จะ ให้คุณชนท้ายชนหน้านี่ดูนะฮะดูการชนรองรับนะครับนี่อย่างแกร่งนะครับอย่าไป ล้อเล่นในทางนะครับผมโอเควันนี้ก็ผมบก.วิเชษฐ์จากนิสานนักเลงพบภาคเหนือนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี